สวัสดีค่ะแหม่มมาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการหมู่บ้านวาน่านะคะ หมู่บ้านวาน่าตรงนี้นะคะทำเลดีมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มองหาบ้านติดถนน ตัวถนนที่เป็นเป็นแบบถนนซอยนะคะ แล้วก็ไม่อยู่ในโครงการนะคะ สามารถทำออฟฟิศได้ค้าขายได้นะคะ หลังนี้พื้นที่ หกสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ถนนถนนถ้าเราเดินทางมาจากเซ็นทรัลเซ็นทรัลอยู่ด้านซ้ายนะคะ มาถึงแยกทับมายูเทิร์นกลับมา บ้านจะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์อีซูซุนะคะ อยู่ฝั่งเยื้องๆกับ ศูนย์อีซูซุนะคะ อีซูซุเส้นสายทางหลวงหมายเลข สามสิบหก นะคะ เข้าซอยมาแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นก็จะพบกับโครงการหมู่บ้านวาน่านะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะติดป้ายว่าเป็นทางเข้าโครงการหมู่บ้านเบลล่า ศุภาลัยเบลล่านะคะ เข้ามานิดเดียวก็ถึงตัวบ้านแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านพิกัดใกล้ชิดติดถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก นะคะ ใกล้บิ๊กซี ใกล้แหลมทอง ใกล้อินเด็กซ์นะคะ แล้วก็ถ้าจะไปทางแพชชั่นแหลมทองระยองนะคะ หรือจะไปเทสโก้โลตัสก็ใกล้นะคะ แล้วก็สำหรับวัดโรงเรียนสถานที่ราชการตรงนี้เดินทางใกล้หมด แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เดินทางไปทำงานฝั่งมาบตาพุดหรือฝั่งเหมราชทาง หนองละลอกบ้านค่ายนะคะ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์อยู่จุดตรงกลางนะคะ ระหว่างเส้นทาง ของแหล่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ย่านที่อยู่อาศัยนะคะ หลังนี้อยู่ด้านนอกโครงการนะคะ อยู่ในหมู่บ้านวาน่าแต่อยู่ด้านนอกโครงการเปิดร้านค้าได้ทำออฟฟิศได้สะดวกสบายไม่มีค่าส่วนกลางนะคะแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะ หกสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะคะ พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยสามารถทำออฟฟิศได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้าของตัวตัวโครงการกันก่อนนะคะ ว่าห่างจากถนนมากน้อยแค่ไหนนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะด้านด้านหน้าเป็นถนนถนนหลักเข้าโครงการศุภาลัยเบลล่านะคะ เดินทางนิดเดียวนะคะ เดินออกไปก็ระยะแค่ไม่เกินร้อยเมตรนะคะ ก็จะพบกับถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ โครงการหมู่บ้านวาน่านะคะ ฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็เป็นร้านค้านะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวบ้านเลยนะคะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่เรามารีวิวให้ดูนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว หกสิบสามจุดเจ็ด ตารางวา สองนอน หนึ่งน้ำ หนึ่งครัวนะคะ จอดรถเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้ามีรถหลายคัน สามารถเจาะประตูโรงจอดรถเข้าออกได้อีก สี่ คันเลยนะคะ หรือจะต่อเติมเป็นออฟฟิศหรือเป็นร้านค้าได้เลยนะคะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ พื้นที่กว้าง หน้าบ้านกว้างนะคะ แล้วก็ สภาพแวดล้อมของตัวโครงการดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนของถนนหลักนะคะ เข้าโครงการหมู่บ้าน ศุภาลัยเบลล่าได้นะคะ ตรงเข้าไปด้านในนะคะ สะอาดน่าอยู่นะคะ ลูกค้าระบบสาธารณูปโภคครบ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ถ้าเดินทางมานะคะ ก็สังเกตป้ายนะคะ เดอะมาร์โคนีนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมบ้านได้ตลอดนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ จอดรถ ภายในบ้านตอนนี้ได้สองคันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยาก จะทำที่จอดรถเพิ่มได้เลยนะคะ มีพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ บ้านเป็นหลังคาซีแพคโมเนียนะคะ โทนสีเป็นเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวนะคะ อันนี้เป็นลักษณะด้านหน้าบ้านนะคะ ตัว โครงการนะคะ ลักษณะจุดเด่นคือแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่อยู่ด้านในโครงการกับส่วนที่อยู่ด้านหน้าของโครงการ ด้านหน้าโครงการก็จะติดถนนแบบนี้นะคะ ทำมาค้าขายได้นะคะ สะดวกสบาย เข้ามาบริเวณด้านในนะคะ ก็จะพบกับบริเวณพื้นที่ใช้สอยนะคะ อันนี้เราต่อเติมหลังคาออกมาปูกระเบื้องโรงจอดรถให้นะคะ มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้นะคะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็พื้นที่การอยู่อาศัยของชุมชนตรงนี้ ถือได้ว่ามีความปลอดภัยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้านในระบบโครงการที่เป็นระบบปิดนะคะ แต่ว่าสภาพชุมชนน่าอยู่ไม่น่ากลัวนะคะ ลูกค้า สำหรับท่านใดที่แบบมีลูกเล็กแล้วกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงนี้สภาพแวดล้อมดีนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของตัวบ้านนะคะ บริเวณด้านข้างตรงนี้คือพื้นที่เหลือทั้งหมดนะคะ สามารถต่อเติมจัดสวน สวนสวยๆ สวนครัวได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านตรงนั้นก็คือจะเป็นประตูสามารถเข้าห้องครัวด้านข้างบ้านได้นะคะ อันนี้เป็นตัวรูปทรงของตัวบ้านนะคะ หมู่บ้านวาน่านะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ ติดทางหลวงหมายเลขสามสิบหกแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้สะดวกสบายมากนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ ด้านข้างของตัวบ้าน พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาบ้านเดี่ยวพื้นที่เหลือเยอะๆ เพื่อที่จะออกแบบตกแต่งตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะ ก็แนะนำนะคะ หมู่บ้านวาน่านะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ มาร่วมงานกันมีค่าแนะนำมีค่าคอมมิชชั่นให้นะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจรายได้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ รายได้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท สามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะ ทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีปัญหามีข้อสงสัยในเรื่องของการยื่นกู้ว่าจะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะคะ มีความสนใจก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะ เรามีคำแนะนำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้คำแนะนำฟรีนะคะ ว่าสนใจบ้านจะต้องเริ่มต้นยังไงเบื้องต้นก็ส่งสลิปเงินเดือน สาม เดือนล่าสุดนะคะ ถ่ายเอกสารนะคะ ส่งทาง ไลน์ ส่งทาง เฟซบุ๊ก หรือจะส่งอีเมลมาก็ได้นะคะ ในช่องทางที่สะดวกนะคะ ทางเราดำเนินการคำนวณวงเงินให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ วิเคราะห์วางแผนการเงินให้ฟรีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างของการปรับปรุงนะคะ ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมู่บ้านวาน่านะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเราฟรีดำเนินการในการยื่นกู้ทุกขั้นตอนนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นตัวฝ้านะคะ ฝ้าภายในของตัวบ้านนะคะ จะเป็นฝ้า ฝ้าเรียบแต่งหลุมแบบนี้นะคะ ไฟเป็นไฟดาวไลน์นะคะ แล้วก็พื้นของตัวบ้านก็จะออกสีครีมแบบนี้นะคะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดครบนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นบริเวณด้าน ด้านข้างห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นส่วนของด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ถ้าลูกค้ามาดูเยี่ยมชมบ้านนะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านตอนนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาดูมีข้อติชมหรืออยากให้ปรับปรุงจุดไหนเพิ่มเติม สามารถสอบถามแนะนำได้เลยนะคะ ทางเรายินดีปรับปรุงเพิ่มเติมให้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวตกใจเลย
<laughs>
มาดูบ้านนะลูก
จ้า
สวยนะลูก
ค่ะ
สวยนะ
<laughs> ช่างยังทำไม่เสร็จพอดีขอเชื่อมทางอยู่ค่ะ ก็เลยให้หยุดทำก่อน ทำท่อเชื่อมออกไปด้านนอกอะค่ะ
อันนี้หนูมาดู
หนูเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อเจ้าของบ้านที่ที่ประมูลได้
ค่ะ ใช่จ้ะ
ทำก็แล้วก็ดี
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นส่วนของบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีมุ้งลวดเหล็กตัดครบนะคะ แล้วก็พื้นจะเป็นพื้นสีครีมแบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ เป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็สไตล์เรียบหรูนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะคะ โทนสีเป็นสีครีมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝ้าเรียบ แบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็กว้างต่อเติมเต็มนะคะ ต่อเติมเต็มแบบนี้เลย อันนี้ส่วนของห้องโถงนะคะ แล้วก็มีประตูออกสองช่องทางเลยนะคะ เปิดประตูออกฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ออกไปฝั่งนี้ได้ แล้วก็ออกฝั่งนี้ได้นะคะ นี่มันส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านห้องครัวนะคะถ้าเปิดประตูบานนี้ออกไปก็จะพบกับข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านแล้วสนใจอยากได้บ้านเดี่ยวนะคะ ใกล้ๆกับถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก แบบนี้นะคะ ติดย่านแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้าห หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ทางเดอะมาร์โคนียินดีให้บริการยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมงานกันนะคะฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ หมู่บ้านวาน่านะคะ ติดถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบหก เข้าซอยมาเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ทางเข้าทางเดียวกับหมู่บ้านสุภาลัยเบลล่านะคะ บ้านหลังนี้ หกสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะคะ สามารถทำมาค้าขายได้ ทำออฟฟิศได้นะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแนะนำนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เรามีคลิปดีๆส่งให้ดูกันแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ